ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรมเป็นหลัก สมดังคำกล่าวที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เรามีผลผลิตทางการเกษตรในการส่งออกเป็นหลัก เพื่อนำเงินไปพัฒนาประเทศอย่างน่าภาคภูมิใจค่ะ และแน่นอนว่านอกเหนือจากสภาพดินฟ้าอากาศ เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่ใช้ในการปลูก สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือการสร้างผลผลิตให้มีประสิทธิภาพ นั่นคือการใช้ปุ๋ยเพื่อความเจริญงอกงามทางการเกษตรนั่นเอง ดังนั้นการเรียนรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยจึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการเกษตรในบ้านเราค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาร่วมงานคอนเสิร์ตเพื่อสร้างความรื่นเริงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีโต๊ะหัวใหญ่คือปุ๋ยรุ่งอรุณ สร้างสรรค์งานนี้เพื่อพี่น้องชาวเกษตรลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ภายในงาน นอกจากซุ้มให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยของแต่ละชนิดแล้ว ยังมีการเล่นเกมแจกของรางวัลทั้งก่อนเริ่มคอนเสิร์ต และระหว่างเล่นคอนเสิร์ตอีกด้วย
วัดโพธาราม ยังจำมองเอ ตอนเด็ก
งานสนุกๆแบบนี้ อิงอิงขอไปแจมกับคุณเอกชัยศรีวิชัยด้วยคนนะคะ
อ่ะเราจะแจกรางวัลยังไงกันดีครับ
เอาค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ
ครับ
คำถามก็ถามว่า
ปุ๋ยรุ่งอรุณสามารถใส่พืชอะไรได้บ้าง
ใครตอบได้มากที่สุดรับ
ใครตอบได้มากที่สุดปุ๊บรับ
ตู้เย็นมือถือค่ะ
ครับผม
และเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นจากพี่เอกค่ะ
เดี๋ยวไหนไหนไหนใครอยากจะตอบบ้าง
ไปเลยตามไป
อ่ามามามาขออนุญาตครับแม่ครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับแม่ ปุ๋ยรุ่งอรุณสามารถใส่กับอะไรได้บ้าง
ใส่อ้อยค่ะ
อ้อยอะไรต่อ
สับปะรดค่ะ
สับปะรดนี่มันไม่ดกนะมันจะได้ต้นละลูกนะอ่ะสับปะรดและอะไรอีก
มะม่วง
มะม่วงได้แล้ว
รับ รับไปเลยค่ะ
ให้แม่ ปรบมือดังๆให้กับคุณแม่หน่อยเร็ว
สัปดาห์หน้าเรายังมีความรู้และความสนุกสนานในแบบปุ๋ยๆ พร้อมกับการมอบความสุขให้กับเกษตรกรชาวไทย จากศิลปินดังอย่างกุ้งสุธิราช ห้ามพลาดนะคะ